ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบ ธันวาคม โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ ปักเชียร์ตีซบย้ายผีแดงมั่นใจไปได้สวยเลยนะ โดยปักชีซองนะฮะอดีตกองกลางของทางแมนยูเชียร์ซนฮึงมินตัวรุกรุ่นน้องย้ายไปค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดโดยมั่นใจว่าจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนโดยแข้งทีมชาติเกาหลีใต้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับทางสเปอร์โดยทำไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ดสิบหก ประตูกับอีก สี่สิบเอ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด สองร้อยสิบเอ็ด เกม ถูกยกให้เป็นหนึ่งในแข้งจากแดนโสมขาวดีสุดที่เคยมีมาแต่การอยู่กับทางไก่เดือทองนั้นแม้จะเล่นได้ดีแต่ก็ยังขาดความสำเร็จในแง่ของถ้วยแชมป์ซึ่งทางปาร์คเนี่ยเชียร์รุ่นน้องให้ไปค้าแข้งกับทางปีศาจแดงพร้อมมั่นใจมาว่าจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน เขาพิสูจน์ตนเองในเกมทางภารกิจมาแล้วและผมเชื่อว่าเขาดีพอที่จะทำได้ดีมากๆเลยนะที่แมนยูปาร์คได้กล่าวผ่านโก ปัญหาเล็กน้อยเพียงอย่างเดียวก็คือเขาคงไม่ได้เสื้อหมายเลขเจ็ดเพราะโรนัลโดอยู่ที่นั่นแล้วแต่ถ้าผมต้องเลือกใครสักคนหนึ่งที่ไม่ใช่ซนผมคงชี้ไปทางฮวางฮีซานของทางฟูบหรือไม่ก็อีคังอินของทางมายอนกาซึ่งทั้งคู่นั้นศักยภาพมีคุณภาพที่ดีเลยนะผมบอกไว้เลยในครั้งนี้เอาละผมเป็นได้ว่างานนี้ปาร์คจีซองนะฮะก็ได้ยุให้ซนฮึงมินนั้นมาซบผีแดงและแจ้งเกิดดีกว่างานนี้จะโอเคกว่านะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ผีมีลุ้น ซี อี โอไลป์ซิกเผยไฮดาร่าคือแข้งโปรดลังนิกเลยนะ โดยทางโอลิเวอร์มินสลาฟ ซี อี โอแห่งไอแบร์ไลป์ซิกยืนยันมาว่ากองกลางอามาดูไฮดาร่าคือผู้เล่นที่อดีตเทรนเนอร์ราฟรังนิกโปรดปรานเลยนะส่วนเรื่องโอกาสตามลูกพี่เก่าไปร่วมงานยังที่แมนยูนั้นหรือไม่นั้นก็จะเป็นเรื่องของอนาคตกันต่อไปตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีกระแสมาว่ารังนิกอยากได้ดาวเตะไว้สักเวลานี้มาจับมือกันอีกครั้งเหมือนเมื่อซีซั่น สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เพียงสลับสถานที่มายังโอลด์แทฟฟอร์ดเท่านั้นโดยคาดกันว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นในช่วงตลาดหน้าหนาวปี สองพันยี่สิบสอง เสนอราคาอยู่ที่ สามสิบสี่ ล้านปอนด์โดยนักเตะจะรอเป็นทายาทพอลป๊อกบาซึ่งจะจ่อหมดสัญญาในครั้งนี้ โดยเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวทางมินสลับเนี่ยไม่ตอบตรงๆนะเพียงยอมรับนะว่าแข้งชาวมาเรียนคือตัวโปรดของการรักษาการผู้จัดการทีมแมนยูเท่านั้นโดยเขาบอกว่าดูดูเนี่ยคือหนึ่งในคนผู้เล่นโปรดปรานของผมเลยนะก็เพิ่งจะบอกกันไปวันนี้เองว่านั่นลงตัวกับทีมของเราอย่างสมบูรณ์แบบในครั้งนี้ ซึ่งแน่นอนว่ายังรวมไปถึงเขาเนี่ยเป็นตัวโปรดปรานของราฟรังนิกแต่ณปัจจุบันยังไม่มีอะไรแน่นอนไปมากกว่านี้ซึ่งทางไฮดาร่านั้นเพิ่งต่อสัญญาใหม่ไปเมื่อช่วงพฤษภาคมที่ผ่านมา ผูกมัดกันจนสิ้นช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า ทว่าค่าสัญญาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านยูโรนะฮะหรือประมาณราว สามสิบสี่ ล้านปอนด์ไม่ทำให้ทางแมนยูนั้นขนหน้าแข้งร่วงอย่างแน่นอนในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ดูแล้วเนี่ยราฟรังนิกนะฮะมีโอกาสจะดึงเจ้าหนูอามาดูไฮดาร่าคนนี้มาร่วมทีมแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนครับก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า วิเคราะห์ก่อนเกมนอริชซิตี้ปะทะกับทางแมนยูศึกปีศาจแดงกำลังคึกดีนสมิธปรับแผนหวังเก็บแต้มอีกครั้ง โดยวิเคราะห์ก่อนเกมทางภารกิจนะฮะที่จะเป็นคู่ระหว่างนอริชซิตี้เจอกับทางแมนยูวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมเวลาเที่ยงคืนครึ่งทีมของทางดีนสมิธยังตกที่น่าลำบากและโอกาสตกชั้นก็มีมากพอสมควรสำหรับฤดูกาลนี้โจทย์เดียวที่ต้องแก้ไขก็คือเกมรุกที่จะต้องหาวิธีการเล่นที่หลากหลายมากกว่าที่เป็นอยู่ฝั่งผู้มาเยือนปีศาจแดงก็กำลังคึกเต็มที่กับผลงานที่ไม่แพ้ใครมาแล้วห้าเกมติดต่อกันตั้งแต่ปลดทางผู้จัดการสายเลือดปีศาจแดงไปอีกทั้งนักเตะหลายรายนั้นกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีและก็มีโอกาสเก็บแต้มในช่วงโปรแกรมหาฤโหดนี้เพื่อขึ้นไปติดท็อปโฟร์และไม่มีจังหวะไหนดีกว่านี้แล้วสำหรับผู้จัดการขาดตาทัพรับหลังนิกคนนี้ เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าเริ่มจากฝั่งทางนอริชซิตี้กันก่อนกันละกัน โดยการนี้ที่แพ้กับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ล่าสุดนั้นซึ่งทำให้พวกเขาเนี่ยกลับมาอยู่ที่ที่เคยเป็นอีกครั้งโดยตอนนี้มีเพียงแค่สิบแต้มจากทั้งหมดสิบห้าเกมซึ่งต้องยอมรับนะว่าสุ่มเสี่ยงยากมากเลยนะสำหรับการตกชั้นแม้จะได้ผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาเพื่อหวังจะรักษาตำแหน่งในเกมทางภารกิจให้ได้แต่ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีผลอะไรมากมายนักในตอนนี้ ยิ่งเมื่อมองไปยังสถิติที่เหลือแล้วนะฮะสิบเกมหลังสุดเนี่ยเจ้านกขมิ้นเหลืองอ่อนนั้นยังไม่สามารถสะกดคำว่าชนะได้แม้แต่เกมเดียวครั้งสุดท้ายก็คือที่นอริชซิตี้สามารถเอาชนะแมนยูได้ในเกมทางภารกิจก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมปี สองพันสิบห้า ที่เอาชนะในบ้านของปีศาจแดงได้หนึ่งต่อสอง แต่สามเกมหลังสุดที่เจอกันในภารกิจนอริชซิตี้นั้นยิงแมนยูได้เพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้น โดยการนี้ทางนอริชซิตี้นั้นมีลุ้นที่จะใช้งานทางด้านของมาเทียเดอร์แมนที่อาจน่าจะสลัดอาการบาดเจ็บได้ทันในเกมนี้โดยการกลับมาประจำการของนักเตะรายนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นรวมไปถึงแผนการเล่นกันอีกด้วยโดยใช้ดิมิทรีเจนนูริสยืนคู่กับทางซาเจนปุกกี้ในรูปแบบ สาม ห้า สอง ริมเส้นก็คงจะเป็นแม็กอารอนในการเปิดบอลเช่นเดิมประการหลังก็ยังเป็นโอซานคาบักยืนประจำการในครั้งนี้ ส่วนทางฝั่งที่ผมสภาพความพร้อมของทางฝั่งแมนยูนั้นงานนี้กลับมาฟอร์มการเล่นเข้าที่เข้าทางกันอีกครั้งโดยล่าสุดก็ผ่านเข้ารอบ ยู ซี แอล ด้วยฐานะแชมป์กลุ่ม แม้ว่าเกมสุดท้ายนั้นจะไม่สามารถล้างแค้นยังสบอยได้ก็ตามทีส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากการที่ทางรับหลังนิกได้มีการโปรเตชั่นนักเตะหลายรายเกมนี้อีกทั้งยังใช้ดาวรุ่งหลายคนเพื่อจะหาประสบการณ์อาทิเช่นโดยมีทอมฮีตันชาลีซาเวตและก็ซีดานอิกบานนั่นแสดงให้เห็นแล้วว่าผู้จัดการทีมรายนี้มองเห็นว่าอะไรสำคัญกว่ากันในครั้งนี้ โดยแมนยูนั้นมีคะแนนตามหลังเวสต์แฮมนะฮะเพียงแค่สามแต้ม อีกทั้งยังมีโปรแกรมที่อัดแน่นรออยู่ แต่เมื่อมองไปดูรายชื่อของทีมแล้ว ก็น่าจะกลับเก็บสามแต้มได้อย่างน้อย ห้าถึงหก เกม โดยเริ่มจากเกมนี้ที่จะเจอกับทางนอริชซิตี้ เบรนท์ฟอร์ด ไบรตัน นิวคาสเซิล และก็เบิร์นลีย์นั่นคือทีมที่จะต้องเจอกันภายในเดือนนี้ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่น่าจะเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำในครั้งนี้เลยนะ โดยแมนยูคงต้องไปลุ้นอารอนบิสก้าว่าจะสามารถลงเล่นได้หรือไม่ หลังจากเกมที่แล้วโดนลูกแถมตอนจบเกมนะฮะ ส่วนทางด้านของเหล่านักเตะบาดเจ็บอาทิเช่น ราฟาเอล วาราน เอสันคาวานี่ อองคืดี้มัสยาน และก็ปอลป๊อกบา ก็ยังไม่มีท่าทีจะกลับมาได้ในเร็ววัน ฉะนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายจากเดิมในเกมลีกมากมายนัก ส่วนหน้าก็ยังคงเป็นคริสเตียโน โรนัลโด รุกซ้ายขวาก็เป็นจดอนซานโช และก็มาคัสแรชฟอร์ด คู่กลางก็จะเป็นเฟร็ดและก็แม็กโทมิเนตามเดิม ส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันเมื่อคืนนี้นะฮะ ทางฝั่งทางนอริชซิตี้นั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ ทริมครูซ แฮนรี่ กิฟสัน โอซานคาบัก แม็กอารอน แม็กครีน บินรีกิมอร์ มาเชียนนอมัน ดิมิทรี เจนนูริส และก็ซาเจนปุกกี้ในครั้งนี้ ส่วนคาดการณ์สิบตัวจริงทางฝั่งแมนยูนั้น งานนี้ก็จะมี เดกีอา ดิโกดาโรด วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ ฮาร์รี่ แม็กไกวร์ อเล็กซ์ เชลเลส เฟร็ด เนมันยา มาติส บรูโน่ เฟอร์นันเดส เจดอน ซานโช โรนัลโด และก็มาคัส แรชฟอร์ดในครั้งนี้ โดยกันนี้เกมนี้คงจะไม่มีอะไรให้พูดถึงมากมายนัก เพราะด้วยคุณภาพของทั้งสองทีมรวมถึงสถิติบ่งชี้แล้วว่าปีศาจแดงนั้นสามารถเก็บชัยได้อย่างแน่นอน แต่สิ่งเดียวที่น่าสนใจก็คือผู้จัดการทีมรับรังนิกจะมาในใช้แผนระบบ สี่ สอง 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 นะฮะ อีกครั้งหรือไม่เท่านั้นเอง เพราะดูเหมือนว่าแผนนี้จะใช้ได้ผลอยู่ไม่ใช่น้อย ทางฝั่งของทางดีสมิธนั้นก็ต้องไปวัดใจกันว่าจะทับสู้หรือจะรอโดนอัดนะฮะ เพราะแนวรุกที่ยังไม่มีท็อตแคนเวลปีกตัวจี๊ดที่ยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่นัก นี่จะเป็นสิ่งที่ทำให้ผลงานของเจ้านกขมิ้นเหลืองอ่อน ดูจะแผ่วๆไปในเกมรุก แต่ถ้ายังเล่นแบบเดิมรอสวนกลับ แล้วก็ตั้งรับเนี่ย มีหวังไปไม่รอดอย่างแน่นอนในครั้งนี้ โดยสกอร์ที่คาดว่านะผมในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้นะฮะ ทางฝั่งนอริชซิตี้นั้นจะพ่ายแพ้แมนยูไป หนึ่งต่อสาม ในด้วยสกอร์นี้ก็บวกลบหนึ่งก็แล้วกันเผื่อไว้นะครับงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แม็กโทมิเน่พูดถึงการทำงานร่วมกับทางรังนิก โดยทางสกอตแม็กโทมิเน่กองกลางของทางแมนยูเผยถึงการทำงานร่วมกับทางราฟรังนิกเจ้านายในเบื้องหลังที่ไม่มีใครเห็น โดยนายใหญ่วัยหกสิบสามปีรายนี้รับตำแหน่งกุนซือชั่วคราวจนจบฤดูกาลนี้ของทางปีศาจแดงโดยประเดิมสนามด้วยการชนะคริสตัลพาเลซตามมาด้วยเสมอกับทางยังสบอยในบอลยุโรปซึ่งมิดฟิลด์ทีมชาติสกอตแลนด์นั้นพูดถึงความประทับใจถึงการร่วมทำงานเบื้องหลังด้วยกันโดยเขาได้บอกว่าเขายอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยนะและเขาก็มีตารางที่ดีเพื่อทำให้แน่ใจมาว่าเรานั้นนอนหลับเพียงพอและก็ช่วงเวลาที่เราเตรียมความพร้อมแม็กโทมิเนได้กล่าวเราดุดันเป็นอย่างมากขึ้นหลังทำประตูได้มั่นคงเป็นอย่างมากเลยนะมีแรงผลักดันอย่างมหาศาลเขารู้ว่าเขาต้องการอะไรในการประชุมเขาชัดเจนเป็นอย่างมากนั่นคือแนวทางการทำฟุตบอลการจะไปสู่เป้าหมายคุณต้องชัดเจนและก็มีพลังและถ้านักเตะไม่ทำในสิ่งที่เขาขอเขาก็ไม่อายที่จะเดินเข้าไปบอกนะในครั้งนี้ซึ่งความประทับใจแรกก็ถือว่าดีมากชัดเจนว่าเราได้ผลการแข่งขันที่ดีกับทางคริสตัลพาเลซและตอนนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรานั้นจะสามารถก้าวไปข้างหน้าด้วยสิ่งนั้นและคว้าชัยชนะมากยิ่งขึ้นในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ